จงสร้างตัวคุณในทุกวัน จิตวิทยาการควบคุมอารมณ์ให้เหนือกว่า ทุกวันเราตื่นขึ้นมาในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความท้าทาย และอารมณ์ที่พร้อมจะดึงเราลงไปในความวุ่นวาย แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่กำหนดคุณค่าและตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือการที่เราจะเลือกตอบสนองตัวสิ่งเหล่านั้นต่างหาก ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการทำสิ่งใหญ่โตเพียงครั้งเดียว แต่มันค่อยๆถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำในทุกๆวัน ถ้าคุณไม่สร้างตัวคุณในทุกวัน วันหนึ่ง โลกจะสร้างคุณขึ้นมาแทน โดยที่คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง และนี่คือพลังของวินัยทางจิตใจ และการควบคุมอารมณ์ ที่จะทำให้คุณเหนือกว่าทั้งโลกภายนอก และเหนือกว่าตัวเองในอดีต บทที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของการสร้างตัวตนใหม่ ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตระหนักรู้ ก่อนที่คุณจะสร้างตัวตนใหม่ได้ คุณต้องรู้เสียก่อนว่า วันนี้คุณเป็นใคร และคุณใช้ชีวิตอย่างไร ลองถามตัวเองเงียบๆสักสามคำถาม วันนี้ฉันเป็นคนที่ฉันอยากเป็นจริงๆหรือยัง อารมณ์ของฉัน ฉันเป็นคนควบคุมมัน หรือมันกำลังควบคุมฉัน สิ่งที่ฉันทำทุกวัน มันพาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือกำลังพาฉันวนกลับไปจุดเดิม การถามสามคำถามนี้ทุกเช้า เหมือนเป็นกระจกจิตวิญญาณ ที่จะสะท้อนตัวตนแท้จริงของคุณ จิตวิทยา ทำไมการตระหนักรู้จึงสำคัญ นักจิตวิทยาอธิบายว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมมนุษย์เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ เราทำเพราะเคยทำ ทำเพราะเคยคิด จนมันกลายเป็นวงจรเดิมๆ การตระหนักรู้คือการหยุดวงจร แล้วใส่สติลงไปในทุกการกระทำ ลองนึกภาพ ถ้าคุณโกรธแล้วตะโกนใส่คนอื่นทันที คุณปล่อยให้อารมณ์ควบคุมคุณ แต่ถ้าคุณหยุด ห้า วินาที หายใจลึกๆ แล้วถามว่า ฉันควรตอบสนองอย่างไร คุณกำลังพลิกสถานการณ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นนายของชีวิต วิธีฝึกใช้ได้จริง ภาคปฏิบัติ ฝึกการตระหนักรู้ทุกเช้า ก่อนหยิบมือถือให้หลับตาหนึ่งนาที แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเลือกเป็นคนแบบไหน เขียนบันทึกสั้นๆ จดว่าอารมณ์ใดที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในวันนี้ แล้วถามว่า ฉันควบคุมมันได้หรือยัง ตั้งคำพูดเตือนใจ เช่น ฉันเลือกได้เสมอ เขียนไว้ในที่ที่มองเห็นตลอดทั้งวัน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าในทุกวัน คุณสามารถเลือกสร้างตัวตนใหม่ได้ เริ่มต้นจากการควบคุมอารมณ์ของคุณเอง บทที่หนึ่งคือการวางรากฐาน ตระหนักรู้ว่าเราเป็นใครในวันนี้ บทที่สองพลังของวินัยเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวัน ทุกการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำซ้ำ คนส่วนใหญ่คิดว่า ต้องทำอะไรครั้งใหญ่จึงจะเห็นผล จริงๆ แล้ว วินัยเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน มีพลังมากกว่าสิ่งใหญ่ที่เกิดครั้งเดียวหลายร้อยเท่า ตัวอย่าง อ่าน ห้า นาทีต่อวัน ปีหนึ่ง คุณอ่านได้ สามสิบ ชั่วโมง ฝึกควบคุมอารมณ์หนึ่งครั้งต่อวัน คุณจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำอีกต่อไป อย่ามองข้ามสิ่งเล็ก เพราะมันคือตัวกำหนดชีวิตคุณในทุกวัน วิธีฝึก ตั้งเวลา ห้า นาที ทำสิ่งที่สำคัญทุกวัน จดผลลัพธ์เล็กๆ เพื่อเห็นความก้าวหน้า อย่าท้อ ทุกวันคือการลงทุนในตัวคุณ บทที่ สาม การจัดการอารมณ์เชิงบวก คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักก้าวหน้าเร็วกว่าที่ฉลาดที่สุด จิตวิทยา การรับมือกับอารมณ์เชิงลบอย่างมีสติ จะทำให้คุณคิดอย่างชัดเจน และตัดสินใจอย่างมีพลัง เทคนิคง่ายๆ ฝึกสังเกตอารมณ์โดยไม่ตัดสิน เปลี่ยนมุมมองจากปัญหาเป็นโอกาส หายใจลึกสามครั้งเมื่ออารมณ์เริ่มขึ้น คุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่ง แต่คุณสามารถควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้เสมอ บทที่ สี่ สร้างความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ตัวตนของคุณถูกสร้างขึ้นจากความเชื่อที่คุณยึดถือ คนที่สำเร็จเชื่อในความสามารถของตัวเอง แม้โลกจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ วิธีสร้าง พูดกับตัวเองด้วยคำบวกทุกวัน เขียนเป้าหมายลงกระดาษแล้วทบทวนทุกเช้า ทำสิ่งเล็กๆ ที่พิสูจน์ว่าคุณทำได้ สิ่งที่คุณเชื่อจะกำหนดสิ่งที่คุณเป็น บทที่ ห้า การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมาย เหมือนเรือไร้พวงมาลัย หลักจิตวิทยา เป้าหมายที่ชัดเจนทำให้สมองโฟกัส และลดความเครียด เทคนิค เขียนเป้าหมาย สาม อย่างที่ต้องทำภายในเดือนนี้ แบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อทำทุกวัน ติดตามความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอ เป้าหมายคือแผนที่ แต่คุณคือคนพายเรือ บทที่ หก จิตวิญญาณแห่งความอดทน ความสำเร็จไม่ได้มาเร็ว จิตวิทยา คนที่อดทนมักมีสมาธิและความยืดหยุ่นทางอารมณ์สูง ฝึกได้ง่ายๆ ทำสิ่งที่ยากแต่สำคัญทุกวัน ยอมรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน ย้ำกับตัวเองว่า ความอดทนวันนี้คือชัยชนะในวันหน้า อดทนไม่ใช่รอ แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อม บทที่ เจ็ด การควบคุมสภาพแวดล้อม สิ่งรอบตัวมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรม เคล็ดลับ จัดที่ทำงานให้สะอาดและมีสมาธิ เลือกคนรอบตัวที่สนับสนุนคุณ ลดสิ่งรบกวนและสิ่งล่อลวง คุณคือผลรวมของสิ่งที่คุณอยู่ด้วย เลือกให้ดี บทที่ แปด การฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตเราส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับความกังวลอดีตหรืออนาคต จิตวิทยา การอยู่กับปัจจุบัน เพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และควบคุมอารมณ์ได้ดี ฝึกง่ายๆ นั่งหายใจ ห้าถึงสิบ นาที ทุกเช้า สังเกตสิ่งรอบตัวด้วยความสงบ ใช้กิจกรรมประจำวันอย่างมีสติ กิน ก้าวเดิน ทำงาน ปัจจุบันคือของขวัญ หากคุณไม่อยู่กับมัน คุณพลาดชีวิตจริง บทที่ เก้า การเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นข้อมูลที่สำคัญ หลักจิตวิทยา คนที่เก่งที่สุดเรียนรู้จากความล้มเหลวเร็วที่สุด ทำได้ง่ายๆ ทบทวนสิ่งที่ผิดพลาด ถามว่าฉันทำอะไรได้ดีขึ้นครั้งหน้า แปลงความล้มเหลวเป็นแผนงานใหม่ ล้มเหลววันนี้คือก้าวแรกสู่ความสำเร็จพรุ่งนี้ บทที่ สิบ การเสริมสร้างแรงจูงใจภายใน แรงจูงใจที่แท้จริงเกิดจากตัวเองไม่ใช่คนอื่น เคล็ดลับ จดเหตุผลที่คุณทำสิ่งนั้น ทำสิ่งที่รักควบคู่กับสิ่งที่ต้องทำ ตัดสิ่งรบกวนแรงจูงใจ แรงจูงใจภายนอกมีวันหมด แรงจูงใจภายในไม่มีวันตาย บทที่ สิบสอง การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า เวลาเป็นทรัพยากรที่ทุกคนเท่ากัน แต่ใช้ไม่เหมือนกัน วิธีฝึก แบ่งเวลาเป็นการทำงาน พักผ่อน และพัฒนาตัวเอง จดสิ่งที่ทำเสร็จทุกวัน ตัดกิจกรรมที่สูญเปล่า เวลาไม่รอใคร แต่คุณควบคุมได้ว่ามันสร้างคุณหรือทำลายคุณ บทที่ สิบสอง การสร้างตัวตนที่เหนือกว่าในทุกวัน สรุป การสร้างตัวตนไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่ แต่เกิดจากการเลือกที่ทำทุกวัน ตระหนักรู้ วินัย ควบคุมอารมณ์ พัฒนาตัวเอง ทุกวันคือโอกาสสร้างตัวตนใหม่ อย่าให้โลกสร้างคุณ คุณต้องสร้างตัวเอง จงสร้างตัวคุณในทุกวัน เพราะทุกวันคือโอกาสที่โลกให้คุณได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ทุกๆวัน เราตื่นขึ้นมาในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความท้าทาย และอารมณ์ที่พร้อมจะดึงเราลง แต่แท้จริง สิ่งที่กำหนดตัวตนเรา ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือการเลือกตอบสนองของเราเอง ถ้าคุณไม่สร้างตัวคุณในทุกวัน วันหนึ่ง โลกจะสร้างคุณขึ้นมาแทน วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีสร้างตัวคุณในทุกวัน ด้วยจิตวิทยาการควบคุมอารมณ์ สิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หนึ่ง จุดเริ่มต้นของการสร้างตัวตนใหม่ ก่อนอื่น คุณต้องตระหนักรู้ว่าคุณเป็นใครวันนี้ ลองถามตัวเองสามคำถามง่ายๆ วันนี้ฉันเป็นคนที่อยากเป็นจริงๆ หรือยัง อารมณ์ของฉัน ฉันควบคุมมัน หรือมันกำลังควบคุมฉัน สิ่งที่ทำทุกวัน พาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือวนกลับไปจุดเดิม เทคนิคง่ายๆ ฝึกสังเกตอารมณ์หนึ่งนาทีตอนเช้า เขียนบันทึกสั้นๆ ว่าอารมณ์และความคิดวันนี้เป็นอย่างไร ใช้คำเตือนใจสั้นๆ เช่น ฉันเลือกได้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่า คุณสามารถสร้างตัวตนใหม่ได้ เริ่มจากการควบคุมอารมณ์ตัวเอง สอง พลังของวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน การเปลี่ยนแปลงใหญ่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน อ่าน ห้า นาทีต่อวัน ปีหนึ่งคุณอ่านได้ สามสิบ ชั่วโมง ฝึกควบคุมอารมณ์วันละหนึ่งครั้ง คุณจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำอีก เคล็ดลับ ตั้งเวลา ห้า นาที ทำสิ่งสำคัญทุกวัน จดผลลัพธ์เล็กๆ เพื่อเห็นความก้าวหน้า อย่าท้อ ทุกวันคือการลงทุนในตัวคุณ อย่ามองข้ามสิ่งเล็ก มันคือตัวกำหนดชีวิตคุณในทุกวัน ถ้าคุณชอบคลิปแนวจิตวิทยา พัฒนาตัวเอง และเทคนิคควบคุมอารมณ์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วคุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับการสร้างตัวตนให้เหนือกว่าในทุกวัน